สีชมพูคว้ากลยุทธ์นะครับ
ให้เตรียมกันก่อนใจเย็น
ด้วย ด้วยด้วยการแต่งกายสไตล์คุณป้า
อ่า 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 ตายแล้ว อันนี้คือแต่งตัวเป็นคนบ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
อ๋อคนบ้า
ผมมีนางพยาบาลด้วยฮะ
อ๋อมีน้ำที่อ๋อ
โอ้โห
แม่มาด้วยคนแม่
ใจเย็นพี่ฮะ
อ่า ไม่ได้
ฮะอ่านะครับให้เตรียมตัวไปก่อนสิบนาทีนะมีเวลาให้สิบนาที
เออ ครับผม หาเวลาสิบนาทีนะเวลาสิบนาทีนะ
หรือถ้าจะไม่เตรียมก็บอกเอาเลยก็ได้ ไม่ว่า
ก็ยังยังยังต้องรอสักหน่อยรอสักหน่อยนั้นไหนยังสีเหลืองนั้นไหนยังสิบนาทีนะ
เตรียมมายังเนี่ย
เราระหว่างนี้ให้ให้นะอะไรนะ
เอาพร้อมมาก
มีเรามีคนบ้าอีกหรือเปล่าไม่มีเหรอ ไม่รู้อ๋อโอเค
อ๋อสีเหลืองมาทีมสวย
อ๋อแนวแมวสวยอ๋อ
อ่า เขาบอกว่าเขาสวยเออก็สวยอ่ะ เอาที่เขาสบายใจอ่ะเออ
สวย
ฮะ
เออ
เออ
อันนี้ครับเรามาดูกลุ่มบำบัดนะครับผม
เออมาดูของเราฮะ พร้อมยังพร้อม
ทีมงานแต่ละทีมมีเวลานานแค่ไหนแต่ละทีมมีเวลาการแสดงนานแค่ไหน
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ
ประมาณห้านาทีด้วยกัน
อ่ะ
จัดจัดให้พร้อมนะนัดแนะกันให้พร้อมนะ สีชมพูได้เริ่มก่อนนะฮะนัดแนะกันพร้อม
กำลังกำลังแจกอุปกรณ์ฮะ
รอสักครู่นะอีกสักครู่นะอีกสักครู่เราจะเริ่มนะอีกสักครู่นะจัดให้พร้อมเลยจัดให้พร้อมเลยนะ
ครับ
จัดให้พร้อมนะ
คือจริงๆไม่ควรไปเห็นตอนเตรียมการเลยครับ
เออเออนี่นี่
โอ้
เออนี่เขาจัดจัดอยู่จัดอยู่
โห ฮะ อ่าจัดอยู่จัดอยู่
จัดอยู่
สีเหลืองนี่คือจัดมาแต่เมื่อวานใช่ไหมฮะ
ขอโทษครับแต่งตั้งแต่ตีสามตอนนี้ยังไม่นอนเลยครับผม
สีเหลืองบอกว่า ไม่สีเหลืองว่าเตรียมตัวเสร็จแล้วตอนนี้ซับหน้าเราชิวๆเออ
สำนักอะไรชิวๆ
นางสวยต้องมาเออ
ตอนนี้ชีลีเดอร์เราอยู่ได้ด้วยกระทิงแดงแล้วผม เออเออเออ
เออ อะไรนะฮะ ไม่สวยตรงไหนเหรอ ไม่สวยสักตรงเลยเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
สวย
สวย
โอ้ยสวยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วแหละ
เออ
เออ ใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมผมเป็นคนบ้ายอเนาะ
เออ
เป็นคนบ้ายอ
เออ เอาเราไปคุยกันฝั่งนั้นนะคุยกันฝั่งนู้นนะเออเออเออ
นะ เออ เอาไปดูฝั่งนู้นเตรียมการ
เออฝั่งนู้นบ้างนี่นี่
หาเขามีเนื้อพงเนื้อเพลงนะฝั่งนี้
จะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าระหว่างโชว์เราเหยียบกระดาษแผ่นนี้ไว้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเหยียบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ นี่คือใจความสำคัญไม่ได้ฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวระหว่างโชว์เราไปยืนเหยียบกระดาษไว้ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ฮะ
นี่มีการแจกอุปกรณ์ มีการแจกอุปกรณ์เห็นไหม เออ
พี่แฟงพี่แฟงเรามาถามดีกว่า
ครับ ถ้าถามว่า
สีชมพูเนี่ยซ้อมนานแค่ไหนฮะ ฮะ บางคนบอกสามวันบางคนบอกเดือนหนึ่ง
เดือน
คือมันต่างกันมากเลยพี่
แล้วไอ้นี่ไง
ฮะวันนี้บางคนบอกวันนี้
วันนี้อ๋อวันบอกวันนี้
ดีดี
ไอ้คนที่อยู่เดือนบอกว่าเดือนนึงนี่คือมันอยู่ดาวพุธมามันหมุนเร็วมันหมุนเร็วหมุนโลก
มันหมุนเร็ว ซ้อมมาสามวันใช่ไหมฮะสุดยอด
อะไรนะ อะไรไอ้ที่ตัวตามที่คุย
อ๋อ ไม่อยากให้ดูไม่อยากให้ดูอ่ะเอาคุยฝั่งนี้คุยฝั่งนี้
อะไรวะ เออคุยด้วยไม่ได้เออโอเคไปก็ได้
เออ เขาบอกว่าจะมาคุยอะไรอยู่หน้าหนูรู้เตรียมอยู่ไม่เห็นเหรอเออ อ่ะฝั่งนี้อ้าวพอมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เตรียมอ่ะ
เออเห็นไหมเราบอกให้เวลานี่ มี
อ่ะ
นี่แจกเชียร์ชีสด้วยเชียร์ชีสด้วยโอ้โหนี่จริงจังฮะ
ฝั่ง ฝั่งนี้ซ้อมนานไหมครับฝั่งนี้ ฮะ ไม่ได้เดี๋ยวลำเอียงไม่ได้เราต้องเป็นกลางวันนี้เออ
เออ
ไหนสคริปต์ไหนนี่คือสคริปต์
เฮ้ย
นะ
ไม่อ่านแล้ว เฮ้ยเล่นเป็นโน่เนี่ย
เอาเหรอ ขอสคริปต์ดูไม่ได้นะอ่ะ
เออเออ เออ
ถ้าคนเตรียมตัวอยู่ไม่อยากให้
เตรียมตัวเตรียมตัว
ต่างฝ่ายต่างไม่อยากให้เราดู
ยังไม่อ่ะ
เราไปนั่งอยู่ในมุมเงียบๆดีกว่าเออ
เราก็น่าจะนั่งอยู่ในส้วมอยู่เมื่อกี้ เออ
เอาปล่อยเขาเตรียมตัวไปนะฮะเดี๋ยวครบเวลาเดี๋ยวมาเรียกอีกทีหนึ่ง
นะตอนนี้สองทีมเตรียมตัวกันอย่างระมัดระวัง หรือขมักเขม้นก็ได้อ่านได้สองอย่าง
นี่ครูสอนภาษาไทยหรือเปล่า
สอนภาษาไทยด้วยตัว เออนะครับ สามสี่ ตีลังกาด้วยนะโอ้ ตีลังกานี่ยากนะต้องตีพม่าตีอินเดียก่อนถึงตีลังกาได้ มีต่อตัวมีต่อตัว โอ้ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
คุณป้าคุณป้าคานยังไงครับ
คุณว่า
โอ้โหมีล้อเลียน คุณหมอมาครับคุณหมอมา
คุณหมอมา
เออการหลงไหล
เออ อ๋อ อ่า
หลงละเมอก็มา